คุยทุกเรื่องบอลกับภาคฟุตบอล ฉูสละครับซัมเมอร์ 2025 ฉูสละครับเยียวลิสบอนเปิดตัวริออสเซ็นสัญญายาวถึงปี 2030 เบนฟิก้าแถลงคว้าตัวริชาร์ด ริออสกองกลางทีมชาติโคลอมเบียมาจากพาเมลัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโรหลังจากการเจรจามาหลายวันตอนนี้นักเตะเตรียมเดินเส้นทางใหม่ในทวีปยุโรปริออสเซ็นสัญญายาวกับเบนฟิก้าเป็นเวลา 5 ปีหรือว่าจนถึงซัมเมอร์ปี 2030 โดยจะรับค่าเหนื่อยปีละ 3 ล้านยูโรบวกกับโบนัสตามผลงานแข้งวัย 24 ปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับพาเมลัสจนกลายเป็นกำลังหลักในแดนกลางด้วยจุดเด่นทั้งความนิ่งในการครองบอลการตัดเกมและการจ่ายบอลที่แม่นยำเบนฟิก้ามองว่าเขาจะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญของทีมสำหรับฤดูกาลใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภารกิจไล่ล่าความสำเร็จทั้งในลีกและก็เวทีแชมเปี้ยนส์ลีก ฉูสละครับนาโปลีปล่อยลินสตรอมให้วอฟบวกยืมพ่วงซื้อขาด วอฟบวกประกาศอย่างเป็นทางการคว้าตัวเยสเปอร์ลินสตรอมมิดฟิลด์จากนาโปลีมาร่วมทีมด้วยสัญญาแบบยืมตัวเป็นเวลา1ฤดูกาลหลังเจ้าตัวเพิ่งผ่านการยืมตัวกับเอฟเวอร์ตันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเดี๋ยวนี้เป็นการยืมตัวเบื้องต้นโดยจะจบลงสิ้นฤดูกาลโดยมีค่ายืมตัวราว1ล้านยูโรและมีออปชั่นซื้อขาดในราคา12ล้านยูโรหากผลงานเป็นที่น่าพึงพอใจกองกลางวัย 25 ปีจะได้สวมเสื้อหมายเลข 19 กับต้นสังกัดใหม่ในฤดูกาลแรกที่กลับมาค้าแข้งในบุนเดสลีกาอีกครั้งเซบาสเตียนชินซิลอสผู้ในการกีฬาของวอล์ฟบวกกล่าวถึงนักเตะใหม่รายนี้ว่าเยสเปอร์เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในบุนเดสลีกาและในระดับทีมชาติเขาเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวและสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแผงมิดฟิลด์เราดีใจมากที่เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเราและพร้อมลุยแคมป์ฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วสำหรับลินสตอมถือเป็นการกลับมาบุนเดสลีกาอีกครั้งในรอบ 2 ปีหลังเคยอยู่กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก่อนย้ายไปนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ด้วยค่าตัว 25 ล้านยูโรพร้อมกับทำไป 7 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ในฤดูกาลสุดท้ายกับแฟรงก์เฟิร์ตก่อนจะเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากกับนาโปลีในฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งจบเพียงอันดับ 10 ของเซเรียอาอิตาลีและไม่มีประตูหรือแอสซิสต์เลยต่อมาเขาถูกปล่อยยืมให้กับเอฟเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกซึ่งเจ้าตัวลงเล่นไป 25 เกมก่อนจะมีอาการบาดเจ็บที่น่องจนต้องผ่าตัดและพักยาวช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมา ฉูสละครับพึ่งพิฆาตส่งยืมจีซูกองหลังกิมจิเก็บเวลกับไกเซอร์สลาเทน เบรนท์ฟอร์ดประกาศยืนยันปล่อยตัวคิมจีซูกองหลังดาวรุ่งชาวเกาหลีใต้ไปไกเซอร์โซลาเทิร์นในศึกบุนเดสลีกา 2 เยอรมันด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบซีซั่นแต่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดแข้งวัย 20 ปีถูกผึ้งน้อยซื้อมาจากซองนาม FC เมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนด้วยค่าตัว 500,000 ปอนด์เซ็นสัญญาถึงปี 2027 ซีซั่นล่าสุดจีซูได้ประเดิมสนามทีมชุดใหญ่ลงเล่นสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกกับคาราบาวคัพ 4 นัดและเป็นตัวจริงในเกม FA คัพซึ่งทีมแพ้พรีมัตตกรอบไปซัมเมอร์นี้เบรนท์ฟอร์ดเปลี่ยนกุนซือเป็นคีธแอนดรูสแต่โอกาสแทรกตัวจริงของจีซูยังคงยากลำบากไกเซอร์สลาเทนสบโอกาสเข้าทาบทามและล่าสุดปิดดีลคว้าตัวเพื่อช่วยทีมลุ้นเลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาพร้อมมอบเสื้อหมายเลข 5 ให้สวมใส่ในฤดูกาลใหม่คิมมีพัฒนาการที่ดีตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเราเราพอใจมากกับการประเดิมพรีเมียร์ลีกของเขาในฤดูกาลก่อนตอนนี้เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมให้คิมได้โอกาสลงสนามในฟุตบอลรายการที่มีการแข่งขันสูงฟิล ไจลส์ผู้อำนวยการกีฬาของเบรนท์ฟอร์ดกล่าวถึงการย้ายทีม ชูสละครับตราหมีปาดหน้าวูฟปิดดีลคว้าภูบิลร่วมทัพ 20 ล้านยูโร แอตเลติโกมาดริดประกาศยืนยันบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวมาร์คภูบิลแบ็คขวาของอัลเมเรียมาร่วมทีมโดยฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังระบุค่าตัวอยู่ที่ 20 ล้านยูโรรวม add-ons เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาวูฟทีมในพรีเมียร์ลีกกำลังเข้าใกล้การเจรจากับอัลเมเรียลงตัวด้วยข้อเสนอมูลค่า 15 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามตราหมีเร่งเจรจาอย่างรวดเร็วจนแซงปิดดีลคว้าตัวพร้อมตรวจร่างกายก่อนเซ็นสัญญากับแข้งสเปนิชในวัย 22 ปีถึงหน้าร้อนปี 2030 ภูบิลอำลาอัลเมเรียด้วยสถิติลงสนาม 63 นัดในทุกรายการตั้งแต่ย้ายมาจากเลบันเต้สโมสรผู้ปลุกปั้นเมื่อปี 2023 ส่วนในระดับทีมชาติภูบิลยังรับใช้ทัพกระทิงดุชุดU23 ไปแล้ว 5 นัดรวมคว้าเหรียญทองโอลิมปิกสมัยล่าสุดมาครองด้วยทีมของเดียโก้ซิเมโอเน่มีแบ็คขวาอย่างนาอูเอลโมลีนากับมาโกสยอเรนเต้อยู่แล้วและภูบิลจะเข้ามาแย่งตำแหน่งดังกล่าวอีกคนด้วยท้ายนี้เป็นการเสริมทัพรายที่ 5 ในช่วงซัมเมอร์นี้ของตราหมีแอตเลติโกมาดริดต่อจากอเล็กซ์บาเอนา ติอาโกอัลมาดา จอห์นนี่คาโดโซ และก็มัตเตโอรุเจรี ฉูสละครับสิงห์บลูส่งไวลี่ให้แตนอารวาสยืมต่อจนจบซีซั่น คาลิบไวลี่กองหลังดาวรุ่งชาวอเมริกันถูกเชลซีปล่อยยืมตัวให้กับวัตฟอร์ดอีกครั้งหลังเจ้าตัวเคยเล่นให้กับแตนอารวาสมาแล้วช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนแบ็กซ้ายในวัย 20 ปีรายนี้ย้ายมาจากแอตแลนตายูไนเต็ดในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกามาร่วมทีมสิงห์บลูส์เมื่อกรกฎาคมปีที่แล้วก่อนจะถูกส่งให้กับสตาร์บรูกทีมในฝรั่งเศสยืมใช้งานในฤดูกาล 2024-2025 เขาลงเล่นให้กับทีมในลีกเอิงรวม 6 นัด เป็นตัวจริง 3 นัดและสำรอง 3 เกม แต่โชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่จากการปะทะกับนักเตะนิสจนต้องเข้ารับการผ่าตัด และเชลซีตัดสินใจยุติสัญญายืมตัวกับสตาร์บุกต่อมาไวลี่ถูกส่งให้กับวัตฟอร์ดยืมใช้งาน และได้ประเดิมสนามนัดแรกเมื่อ 8 มีนาคมที่ผ่านมา ปัจจุบันเขาติดทีมชาติอเมริกาไปแล้ว 3 เกม และเป็นหนึ่งในขุนพลชุดลุยโอลิมปิกเมื่อปีที่แล้วอีกด้วย ฉูสละครับฟิมิโนลาอัลอาลีลุยลีกาตาซบอัลซาดทางการ โรเบโต ฟิมิโนกองหน้าจอมเทคนิคออกจากอัลอาลีในศึกซาอุดิโปรลีกเข้าร่วมอัลซาดทีมแชมป์ลีกกาตาร์ปรากฏค่าตัวบนหน้าสื่อ 7 ล้านยูโร แข้งซัมบ้าในวัย 33 ปี จบ 2 ซีซั่นกับอัลอาลีด้วยการฝากสถิติลงสนาม 65 นัดทำไป 21 ประตูกับอีก 17 แอสซิสต์ตั้งแต่ถูกเซ็นฟรีมาจากลิเวอร์พูลเมื่อปี 2023 แม้จะได้สวมปลอกแขนกัปตันนำทีมชูถ้วย AFC Champions League สมัยล่าสุด แต่ฟิมิโนไม่ถูกส่งชื่อลงเล่นเกมลีกซาอุเนื่องจากโควต้าต่างชาติเต็ม ก่อนหน้านี้ทีมในลีกบราซิลถูกเชื่อมโยงกับเขา แต่สุดท้ายกลายเป็นอัลซาดประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเข้ามาร่วมทีม จนสามารถปิดดีลและเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับอดีตสตาร์ของลิเวอร์พูลจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 เป็นที่เรียบร้อย ฉูสละครับ 40 จังแจวอิปสวิชคว้าแอชลีย์ยังเติมเก๋าลุยแชมเปี้ยนชิพ อิปสวิชทาวน์เปิดตัวแอชลีย์ยังแบ็คขวาจอมเก๋าเข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญา 1 ปี ยังเพิ่งอายุครบ 40 ปีไปช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา และเพิ่งหมดสัญญากับเอฟเวอร์ตันเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลเจ้าตัวผ่านเกมระดับสโมสรมาแล้วถึง 750 นัด นับตั้งแต่เปิดตัวกับวัตฟอร์ดในปี 2003 และติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว 39 เกม คิวแรนแมคเคนนากุนซือของอิปสวิชกล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสรว่าแอชลีย์มีเส้นทางการค้าแข้งที่สุดยอด และผลงานของเขาก็พูดแทนตัวเขาเองได้เลย เขารักษามาตรฐานความเป็นมืออาชีพ และกระหายในการแข่งขันไว้ตลอด ตอนนี้เขายังเล่นในระดับสูงอยู่ และเรามองว่าภาวะผู้นำและประสบการณ์ของเขาจะเป็นประโยชน์กับทีมในฤดูกาลนี้แน่นอน ที่สำคัญเขายังมีความกระตือรือร้นอยากช่วยทีม ทั้งในและนอกสนามอีกด้วยสำหรับอิปสวิชจะเริ่มเส้นทางในแชมเปี้ยนชิพด้วยการบุกไปเยือนเบอร์มิงแฮมซิตี้ในวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคมนี้ ฉูสละครับทางการเฟอร์กูสันลาไบรตันซบโรม่าแข้งไอริชคนแรก อีวานเฟอร์กูสันลาไบรตันยกซบโรม่าแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นไม่บังคับซื้อขาด พร้อมกับกลายเป็นแข้งไอริชคนแรก ที่ได้มาเล่นให้กับทีมเมืองหลวงแดนมักกะโรนีอาเอสโรม่าทีมดังจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประกาศยืนยันพร้อมเปิดตัวอีวานเฟอร์กูสันกองหน้าชาวไอร์แลนด์มาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอย่างเป็นทางการแล้ว หัวหอกวัย 20 ปีย้ายมาร่วมทัพหมาป่าแห่งกรุงโรมด้วยสัญญาแบบยืมตัวพร้อมเงื่อนไขสามารถซื้อขาดได้ หลังจากจบฤดูกาล 2025-2026 โดยค่ายืมตัวอยู่ที่ 3 ล้านยูโรหรือประมาณ 114 ล้านบาท ส่วนออปชั่นซื้อขาดไม่บังคับจำนวน 37 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,406 ล้านบาทโรม่าโพสต์ข้อความผ่านเว็บไซต์สโมสรว่าเฟอร์กูสันเลือกใส่หมายเลข 11 ยินดีต้อนรับสู่กรุงโรม อีวานทางนี้เฟอร์กูสันกลายเป็นนักเตะไอริชคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มาเล่นให้กับอาเอสโรม่าโดยจนถึงตอนนี้ลงเล่นในระดับสโมสรและทีมชาติไปแล้ว 103 นัด พร้อมกับทำไป 21 ประตู ฉูสละครับทางการบาร์เซโลนาเปิดตัวมาคัส แรชฟอร์ดยืมจากแมนยูพ่วงเงื่อนไขซื้อขาด บาร์เซโลนาสัญญายืมตัวมาคัส แรชฟอร์ดมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดตัวในเสื้อหมายเลข 14 ตามรอยไอดอลเทลลี่อองรีพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่จำนวน 30 ล้านยูโร ไอต่างดาวบาร์เซโลนายอดทีมจากศึกลาลิกาสเปน ประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าดาวดังชาวอังกฤษที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับดีลนี้นักเตะความเร็วสูงในวัย 27 ปีซบบาร์ซ่าเบื้องต้นด้วยสัญญาแบบยืมตัว 1 ฤดูกาลหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 โดยที่บาร์ซ่ามีเงื่อนไขสามารถซื้อขาดได้ แต่ไม่ได้มีการระบุเรื่องเงินค่าตัว อย่างไรก็ตามหลายสื่อใหญ่รวมถึงนักข่าวคนดัง อย่างฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่าบาร์ซ่ามีเงื่อนไขซื้อขาดแรชฟอร์ดที่เงิน 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,140 ล้านบาท พร้อมกับรับผิดชอบค่าเหนื่อยของนักเตะทั้งหมด ตลอดระยะเวลาสัญญายืมตัว ซึ่งรวมแล้วอยู่ที่ 14 ล้านยูโรหรือประมาณ 532 ล้านบาท ทางนี้แรชฟอร์ดจะได้สวมเสื้อบาร์เซโลนาหมายเลข 14 ซึ่งเคยเป็นของสุดยอดตำนานอย่างเธียรี่ อองรี ไอดอลของเจ้าตัว ฉูสละครับลิเวอร์พูลคว้าอูโกเอคิติเก้ร่วมทัพค่าตัวเฉียด 3,600 ล้านเปิดตัวลุยพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลเปิดตัวอูโกเอคิติเก้อย่างเป็นทางการหลังย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตค่าตัวรวม 3,600 ล้านบาทเซ็นสัญญายาว 6 ปี กลายเป็นแข้งหมายเลขที่ 5 ของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลสโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุด ประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวอูโกเอคิติเก้กองหน้าชาวฝรั่งเศสมาจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอย่างเป็นทางการแล้วทางนี้หงแดงไม่ได้เปิดเผยเรื่องรายละเอียดสัญญาและค่าตัวการย้ายทีม แต่หลายสื่อใหญ่รายงานตรงกันว่าเอคิติเก้จะโดดประกาศสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา 6 ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2031 โดยย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัว 80 ล้านยูโร หรือประมาณ 3,040 ล้านบาท บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆ อีก 15 ล้านยูโร หรือประมาณ 570 ล้านบาทสำหรับเอคิติเก้ถือเป็นแข้งใหม่รายที่ 5 ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากเชเรมี่ฟริมปง มิลอสเคอร์เคส ฟอเรียนเวียส และจอร์จี้มามาดัชวิลี่ โดยรายหลังสุดตกลงซื้อมาจากวาเลนเซียตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้ว หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม